สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆ แล้วก็การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันเพื่อเติมพลังให้ชีวิตของเราทุกคนนะคะ ที่จะมีพลังงานดีๆนะคะ energy ที่มันดีๆ เพื่อเราที่จะมีภูมิต้านทานกับสิ่งที่มันลบๆนะคะ ในทุกๆวันที่เข้ามานะคะ กระทบกระเทือนจิตใจของเรานะคะ Random ของเรา EP นี้นะคะที่ 44 นะคะ หลายๆท่านก็คือชอบ Random นะคะ คอนเทนต์วันนี้เราจะมาทำใน EP ที่ 44 รักครั้งใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลนะคะ เราจะทอยลูกเต๋าและเราจะ ใช้โรแมนติกนะคะทารอตในการทำนายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า รักครั้งใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คือใครนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูซิ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิต คุณ ไปตลอดกาลนะคะ ขอ พลังงานนะคะ ให้กับทุกๆคน Random EP นี้นะคะ ออกมาแล้ว1ใบนะคะ สวยงามมากๆเลย1เหรียญความโชคดีนะคะ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเลย แล้วก็เด็กถือถ้วย สี่ไม้เท้า บู๊สวยงามมากค่ะ เด็กถือถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้าการแต่งงานนะคะ10ดาบ10ดาบ4ดาบนะคะ อัศวินดาบ สามดาบ สามเหรียญนะคะ ไหนขออีกสิ ขออีกสัก2ใบสิ เจ็ดดาบนะคะ ขออีก1ใบค่ะ 2เหรียญ สวยงามมากๆเลยนะคะ จบด้วย2เหรียญนะคะ ความรักครั้งใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แน่นอนคือการได้แต่งงานนะคะ 4ไม้เท้า และความรักครั้งใหม่ครั้งนี้จะเป็นโชคดีของคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขึ้น1เหรียญใบแรก ความโชคดีนะคะ เรื่องของเงินทอง คนคนนี้จะนำความโชคดีเรื่องของเงินมาให้คุณนะคะ มาทำให้คุณได้ มีประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องของการงานหรือว่าการเงินทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขาจะเข้ามา support ดูแลคุณนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่ สามารถที่จะ ให้คุณได้นะคะ support ดูแลแล้วก็ให้คุณได้ทุกอย่าง อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะ อายุไล่เลี่ยกันหรือว่าเท่ากันก็ได้ แต่ถ้าอายุมากกว่าคุณเนี่ยจะมีความเป็น เด็กจะมีความที่สมวัยหรือว่าอ่อนกว่าวัยนะคะ จะเป็นคนที่ทันสมัย แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนพูดจาฉะฉาน เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ positive thinking นะคะ เป็น passion ของธาตุลมด้วย เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้นำได้นะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอุปสรรคความรัก ความเจ็บปวด สามเศร้ามาก่อนในอดีต อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ และ อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอายุต่างกันนะคะ เพราะว่าขึ้นทั้ง2เหรียญขึ้นทั้ง3ดาบ ขึ้นทั้ง10ดาบ เขาจะเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่ามีแต่ความอิ่มเอิบภายในหัวใจนะคะ เขาจะเข้ามาจบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เคยได้รับในเรื่องของการบาดเจ็บเสียใจในเรื่องของปัญหา รักสามเศร้าหรือความรักที่มันไม่ลงตัวนะคะ คุณอาจจะผ่านอุปสรรคต่างๆมาอย่างมากมายความเสียใจนะคะ ที่มันเจ็บ มากๆนะคะ เจ็บจน ไม่สามารถที่จะร้องไห้ออกมาหรือว่าเอ่ยคำใดได้ มันอาจจะอึ้งอยู่ในอกนะคะ หรือว่าน้ำตาตกอยู่ในอกของเราในความรู้สึกเสียใจที่มัน ทั้งแค้นทั้งมีความรู้สึกว่าท้อแท้ในตัวเองนะคะ ว่าทำไมไม่เจอความรักที่ดีเสียที แต่คนคนนี้จะเข้ามาเป็นดั่งโชคของคุณนะคะ เป็นโชคดีเป็นโบนัสชิ้นใหญ่เลยทีเดียว ที่จะเข้ามา support ดูแลคุณทั้งหัวใจ การกระทำคำพูด ให้เกียรติคุณ เคารพคุณ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณ และจะได้แต่งงานกับคุณอย่างแน่นอน เชิดชูคุณออกหน้าออกตานะคะ พาคุณเข้าสังคมของเขา รู้จักสังคมเพื่อนของเขา และเขาก็จะให้เกียรติเข้ามารู้จักกับสังคมของคุณเหมือนกัน เขาจะให้เกียรติคุณ เคารพคุณ ยกย่องคุณ เชิดชูคุณนะคะ มองเห็นคุณเป็นคนที่งดงาม แล้วก็เลอค่าในสายตาเขามากๆ เพราะฉะนั้นความรักที่เป็นรักแท้และคู่แท้จริงๆนะคะ เขาจะให้เกียรติคุณมากๆนะคะ เขาจะไม่อยากทำร้ายให้คุณรู้สึกว่าเสียใจหรือว่าร้องไห้ใดๆเลยนะคะ แม้ว่าจะมีอะไรมาเป็นขวากหนาม นะคะ ความนิ่ง ความเงียบ หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ คุณจะได้รับการเคลียร์และการติดต่อสื่อสารพูดคุยจากเขาอย่างฉับพลันนะคะ เพราะเขาจะไม่ทำให้คุณได้ รู้สึกว่ากังวลหรือว่าเสียใจ แต่แน่นอนมันจะมีในเรื่องของการทดสอบนะคะ ซึ่งกันและกันเกิดขึ้น เราก็จะต้องทดสอบเขาด้วยนะคะ ว่าเขาใช่จริงๆอย่างที่เราชื่นชอบหรือว่าเราตกหลุมรักหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนสองคนจะมีในเรื่องของการ ดูใจซึ่งกันและกันนะคะ มีการเว้นระยะห่างกันออกไป เพราะคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ คุณสองคนอาจจะคบกันออนไลน์แล้วก็ได้มาเจอกันก็ได้ แล้วครั้งแรกที่เจอกันอาจจะตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วความรู้สึกมันจะเหมือนกับว่าเข้ากันได้ดีนะคะ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขา มันบริสุทธิ์นะคะ มันใส มันเป็นเด็ก มันมุ้งมิ้ง มันฟรุ้งฟริ้ง มันจีจ๋านะคะ อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว เวลาที่ได้คิดถึงกัน เวลาที่ได้ยิ่งอยู่ใกล้ๆกัน มันจะยิ่งหวาน แล้วก็โรแมนติกมาก อิ่มเอิบ แล้วก็ฟูฟ่องภายในจิตใจมากๆนะคะ เขาเมื่อตื่นนอนเขาก็จะต้อง นะคะ คิสคุณ หรือว่า คือเขาจะต้องมีความทนุถนอมนะคะ กับคุณมากๆ แม้ว่าจะไปไหนจะเป็นอะไร เขาก็จะต้องรู้สึกว่าให้เกียรติพาคุณเข้าสังคม ให้เกียรติที่จะปกป้องดูแลคุณนะคะ แน่นอน แต่มันมีเรื่องราวที่ทำให้อุปสรรคที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกัน หรือคนคนนี้เป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรัก หรือคุณกับเขากลัวในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นความรัก กลัวแต่ว่าก็ เปิดใจนะคะ ที่จะลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมากๆ หนักแน่น เข้มแข็งจริงจังแล้วก็จริงใจ รักแท้คู่แท้เขาจะต้องเข้ามาจริงจังและจริงใจกับเรา แสดงการกระทำคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้มั่นใจว่าเขาปกป้องดูแลเราได้ ว่าเขาเป็นฮีโร่นะคะ ให้เราภูมิใจได้นะคะ และต่างฝ่ายต่างที่จะต้อง แสดงออกนะคะ การกระทำทั้งสองฝ่ายให้รู้สึกว่าภูมิใจซึ่งกันและกัน ภูมิใจในตัวตนซึ่งกันและกัน และเป็นคนที่โชคดีซึ่งกันและกันที่จะเข้ามา support เยียวยาหัวใจ healing นะคะ ความรู้สึกของคนสองคนที่บอบช้ำ มามากมายในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นคุณสองคนแม้ว่าจะห่างไกลแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ยังคงมั่นคงที่จะมีความรัก เพราะคุณกับเขาจะมี passion ต่อกัน จะมีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันนะคะ แน่นอนเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจร้องไห้เจ็บปวด เพราะว่าถ้าเขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจ เขาก็จะต้องร้องไห้และก็เสียใจเหมือนกันนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทนุถนอมคุณมากที่สุด ให้วันแล้วก็เวลาที่เดินไปในวันข้างหน้ามีคุณค่าแล้วก็มีความหมายมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความรักได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกระหว่างทางก่อนที่เราจะได้แต่งงานกัน เราได้เรียนรู้เราได้ใส่ใจความรู้สึกของแต่ละฝ่ายมากขึ้น ทำให้มันมีความสุข ทำให้มันมีความหมาย และมันมีคุณค่ามากๆ เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ และมันจะยากมากๆเลยที่จะ ทิ้งไปหรือว่าที่จะทำให้เสียใจ อะไรที่ได้มาง่าย มันก็จะหลุดลอยไปง่าย แล้วมันก็บอบช้ำเจ็บปวดแล้วก็เสียใจ เพราะฉะนั้นใช้เวลากับใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา ยิ่งถ้าเราไม่เคยได้รู้จักพื้นเพเขามาก่อน เราจะต้องเข้ามาเจอตัวตนของเขาจริงๆก่อนว่าความรู้สึกเวลาแชทนะคะ กับตัวจริงนั้นมันเป็นอย่างไรนะคะ มันชอบหรือเปล่า ถ้าชอบแล้วอะเราก็สามารถคบต่อได้ แต่ถ้าไม่ชอบ มันมีสัญญาณไม่ดี นั่นแหละเป็นสัญญาณเตือนว่าไม่ใช่ แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณเจอตัวจริงแล้ว หัวใจคุณบอกว่าใช่ นะคะ นี่แหละใช่เลย นั่นแหละนะคะ คือคนที่ใช่ของคุณ รักแท้ของคุณ เนื้อคู่ของคุณ และก็เป็นความรู้สึกครั้งเดียวที่คุณจะได้พบเจอนะคะ จะมีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกได้ด้วยหัวใจ จะไม่ใช่ความชอบความคิด จะไม่ใช่เด็ดขาด หัวใจคุณจะตอบได้ทันทีว่านี่แหละคนที่ใช่ ถึงแม้ว่าหัวใจจะเรียกร้องว่าใช่แล้ว แต่ความรู้สึกจะตีกันมากๆเลยนะคะ มันจะขัดแย้งกับหัวใจ ว่าเอ๊ะ มันจะใช่จริงหรือเปล่า บทเรียนที่ผ่านมาที่เราได้ประสบความ ที่ประสบความเจ็บปวดเสียใจ มันจะทำให้เราได้คิดย้อนกลับไป นะคะ แล้วก็เราจะได้เอาบทเรียนตรงนั้นมาเป็นเครื่องทดสอบ เครื่องพิสูจน์ใจกับคนคนนี้ และเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต่างคนก็จะต่างใช้เวลาดูใจ มีการทดสอบใจกันเกิดขึ้นนะคะ และคุณกับเขาสองคนจะเป็นดั่งโบนัสชิ้นใหญ่ชิ้นสำคัญที่สุดที่จะได้แต่งงานซึ่งกันและกัน ตื่นเช้ามาก็จะมีแต่กันและกัน มีความหวาน มีความละมุน ได้ไปไหนคุณอาจจะได้ แต่งงานแล้วได้ move ไปอยู่ประเทศเขา ได้ไปเต้นรำในงานปาร์ตี้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ และคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นธาตุลมก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรว่องแววคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีการติดต่อสื่อสารหรือว่าเป็นคนที่มีสังคมมีหน้ามีตานะคะ ในวงสังคมของเขา เป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะคะ โรแมนติก friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เขาจะพาคุณเข้าสู่ประตูวิวาห์การแต่งงาน การใส่ชุดวิวาห์นะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเป็น step by step นะคะ คบหาดูใจกันแชทสมมติแชทกันคบหาดูใจกันเจอหน้ากันนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องทำนองคลองธรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี มั่นคงแล้วก็มีคุณค่ามากๆ และเขาคนนี้เป็นคนรักแท้ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลนะคะ เพราะว่าจะเป็นความรักที่รู้สึกว่าเติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณกับเขาจะรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะจากกันไปเลยในชาตินี้นะคะ ถึงแม้ต้องจากกันอย่างไรแล้ว คุณก็จะต้องอธิษฐานให้ได้มาเจอเขาในชาติหน้าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจะมีความรักความโรแมนติกเกิดขึ้น เขาจะพาคุณไปท่องโลกนะคะ ท่องโลกของเขานะคะ และก็พาคุณไปสู่การแต่งงานที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ และก็อาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของใครคนใดคนหนึ่งณที่นี้ด้วยนะคะ1เหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจะมา support ดูแลคุณทุกอย่างไม่ให้คุณต้องลำบากเลยนะคะ Healing Family Issues นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็รักครอบครัวของเรา เพราะว่าคนที่เป็นรักแท้รักครั้งใหม่ ที่จะก้าวเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เขาก็เป็นคนที่น่ารักอบอุ่น ดูแลครอบครัวเขาดีเหมือนกัน Worth waiting for นะคะ Divine timing นะคะ is at work in your love life นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้านะคะ อยู่ข้างคุณเสมอแหละ แล้วก็ช่วยนะคะ สิ่งที่คุณเรียกร้องภายในใจนะคะ พระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็จะนำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน อย่างถูกต้องลงตัวในเวลาที่ใช่ของมันนะคะ You deserve love คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่มีคุณค่า ที่งดงามที่ perfect ในไลฟ์สไตล์ของชีวิตแต่ละคน เพราะฉะนั้นเพราะว่าคุณน่ารัก คุณสวย คุณดูดีมีเสน่ห์ยังไงแล้ว คุณก็จะได้ความรักที่คู่ควรกับคุณและเข้ามาเปลี่ยนนะคะ ชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยนะคะ ถึงแม้ชาติที่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่จะไม่ได้สมหวัง แต่ชาตินี้คุณจะได้เจอความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนเข้ามา support เป็นความสุขของคุณ Love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อน เคารพตัวเองให้มากๆ และความรักความโรแมนติกอะค่ะ จะดึงดูดคนที่เขาเคารพคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณ รักคุณเข้ามาในหัวใจอย่างแน่นอนนะคะ เติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักที่เป็นรักแท้เขาจะเข้ามาให้เกียรติ แล้วก็ทนุถนอมคุณ เวดดิ้งค่ะ คุณจะได้แต่งงานนะคะ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล จะเป็นรักที่ เหมือนอธิษฐานกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเป็นรักที่ได้แต่งงานด้วยนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นเป็นไพ่ที่แต่งงาน เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับความรักครั้งใหม่ กับความรักที่มั่นคง ที่จะเข้ามาทนุถนอมนะคะ ให้เกียรติคุณอ่อนหวาน แล้วก็โรแมนติก เติมเต็มความอบอุ่นในหัวใจให้มันฟูฟ่อง แม้ว่าเราจะห่างกันแค่ไหน แค่เรามีความรู้สึกที่ว่าเราสองคนมั่นคงต่อกัน มันก็อิ่มเอิบดังดวงตะวัน อบอุ่นดังดวงตะวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของ Random EP ที่ 44 นี้นะคะ Wedding ขึ้นมาแล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่มีคุณค่า แล้วก็เป็นโชคดีซึ่งกันและกันนะคะ และเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกัน เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะ ว่าจะได้เลขอะไร เลข 3 นะคะ เป็นเลขที่สวยงามมากๆเลย คุณอาจจะเจอเขาเดือน 3 นะคะ หรือเลข 3 อะไรที่มันเป็นเลขแห่ง คุณกับเขาแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะคะ ก็เป็นลูกครอบครัวนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้อง หรือว่ามีความพิเศษกับเลข 3 ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆ ในคลิปวิดีโอนี้แห่ง Random EP ที่ 44 นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แต่งงานเร็วๆนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย แล้วก็มีความสุขมากๆตลอดไปนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ